สวัสดีค่ะ ที่เพื่อนๆเห็นนี้นะคะ อันนี้เป็นต้นลิ้นมังกรเนาะ เราได้ขยายพันธุ์ไปเมื่อหนึ่งปีกับสองเดือนแล้วนะคะ ก็มีการขยายพันธุ์โดยใช้หน่ออย่างที่เพื่อนๆเห็นในกระถางนี้นะคะ ทั้งสามกระถางที่เห็นนี้นะคะ อันนี้เราใช้หน่อนะคะ แยกหน่อแล้วก็ย้ายมาปลูกในอีกกระถางใหม่นะคะ เขาก็เจริญเติบโตดี อันนี้ก็เป็นการแยกหน่อนะคะ เดี๋ยวมาดูกระถางถัดไปเนี่ยเราได้ใช้ใบปักชำด้วยนะคะ กระถางสีดำก็เป็นกระถางนี้ค่ะ อันนี้เราได้ใช้ใบมาปักชำนะคะ เขาก็เจริญเติบโตดีนะคะ แล้วก็อย่างสุดท้ายเนี่ยเราได้ใช้ต้นของลิ้นมังกรนะคะ มาปักชำตอนนั้นเนี่ยเขาไม่มีรากนะคะ เพราะว่าต้นเขาสูงแล้วก็แก่มากนะคะ เราก็ตัดแต่งด้านล่างนะคะ จากที่ไม่มีรากนะคะ อันนี้เนี่ยเขาก็ออกรากมา เราแช่ในน้ำเนี่ยหนึ่งปีกับสองเดือนเขาก็ยังมีชีวิตอยู่นะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆนะคะ เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตทั้งหมดเลยนะคะ ว่าเขามีการพัฒนาการการเจริญเติบโตถึงไหนแล้ว เดี๋ยวเรามาดูด้วยกันเลยค่ะ เรามาเริ่มดูกระถางสีดำนี้นะคะ ตอนเริ่มแรกที่เราปลูกนะคะเพื่อนๆ เราย้ายหน่อมาหนึ่งหน่อนะคะ หน่อตรงกลางเนี่ยจะเป็นหน่อแรกสุดอยู่ตรงกลางนะคะ เป็นหน่อแรกสุดย้ายมาหนึ่งหน่อ ก็เหมือนรูปนี้นะคะ เดี๋ยวเราเอารูปเก่ามาให้ดูนะคะถ้าเราหันกระถางด้านนี้เพื่อนๆจะเห็นชัดเจนดีกว่านะคะ ต้นนี้นี่เป็นต้นดั้งเดิมนะคะ ที่เราย้ายหน่อมาปลูกนะคะ หลังจากหนึ่งปีกับสองเดือนนะคะเขาก็มีหน่อใหม่เพิ่มขึ้นมาเนาะ เดี๋ยวเราหมุนกระถางให้ดูนะคะ อันนี้เป็นหน่อดั้งเดิมนะคะ ก็มีหน่อเพิ่มมา อันนี้เป็นหน่อใหม่ออกเพิ่มมานะคะ หน่อที่หนึ่ง แล้วก็หน่อเล็กๆ ตรงนี้เป็นหน่อที่สองนะคะ อันนี้โตหน่อย อันนี้เป็นหน่อที่สามนะคะ หน่อที่สี่เนี่ยก็กำลังจะออกมา มีสี่หน่อนะคะ นี่ค่ะ กระถางนี้เขาก็เจริญเติบโตดีนะคะ เหตุผลที่เขาโตดีก็เพราะว่าหน่อเนี่ยไม่แก่แล้วก็ไม่อ่อนจนเกินไปเนาะ เขาก็ผลิตหน่อใหม่ออกมานะคะ กระถางนี้เจริญเติบโตดีมากนะคะ เดี๋ยวเราพาเพื่อนๆมาดูกระถางที่สองค่ะ ในกระถางสีขาวนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นกระถางที่สองนะคะ เราได้ปลูกสองต้นนะคะ ก็มีต้นที่ดั้งเดิมนะคะ อันนี้ต้นเก่านะคะ แล้วก็มีต้นเล็กๆอีกต้นหนึ่งที่เราปลูกไว้นะคะ จะเอารูปเดิมมาเปรียบเทียบให้ดูนะคะ รูปเดิมก็เป็นแบบนี้ค่ะ พอถึงตอนนี้นะคะ ต้นเดิมเนี่ยเขาก็โตสูงขึ้นนะคะ แล้วก็ต้นที่เล็กๆเนี่ยก็โตเพิ่มขึ้นอีก ถ้าเราหมุนมาด้านนี้ค่ะเพื่อนๆนะคะ ด้านล่างนี่ก็จะมีหน่อออกมาอยู่หนึ่ง สอง สาม มีอยู่สามหน่อนะคะ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆมาดูใกล้ๆนะคะ อันนี้ก็เป็นหน่อใหม่นะคะ ที่กำลังออกมานะคะ มีสามหน่อ สอง สามค่ะ ในกระถางนี้นะคะ การเจริญเติบโตก็ใช้ได้นะคะ แต่ถ้าเราเทียบกับกระถางสีดำเนี่ย กระถางสีดำเนี่ยจะเจริญเติบโตดีกว่านะคะ ที่เป็นเช่นนี้ก็เพราะว่าในกระถาง นี้นะคะ กระถางสีน้ำตาลหรือสีขาวด้านล่างเนี่ย ต้นที่เราย้ายมาเนี่ยเป็นต้นเก่าแก่ อาจจะแก่เกินไปเนาะ เขาก็เลยโตไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะสำหรับต้นที่เล็กๆที่เราย้ายมาเนี่ยเขาก็เจริญเติบโตนะคะ ตอนนี้เนี่ยเขาโตได้ที่แล้วเนาะ เขาก็มีหน่อออกมาเพิ่มขึ้นด้านล่างอีกสามหน่อนะคะ เดี๋ยวเรามาดูการขยายพันธุ์แบบที่สองนะคะ แบบที่สองเนี่ยเราได้ใช้ใบปักชำลงไป ซึ่งก็เป็นกระถางนี้ค่ะ ใบที่เราได้ปักชำไปเนี่ยก็ยังเห็นอยู่นะคะ อันนี้ใบเดิมนะคะ ใบเดิมก็ยังอยู่นะคะ นี่ค่ะ อันนี้ใบเดิม พอเราปักชำไปเนี่ยเขาก็มีต้นใหม่ออกมานะคะ อันนี้ก็เป็นต้นใหม่ ของต้นลิ้นมังกรนะคะ อันนี้ก็เป็นต้นใหม่ค่ะออกมา อันนี้ก็เป็นใบเดิมที่เราได้ปักชำไปนะคะ ถ้าเพื่อนๆสังเกตให้ดีนะคะ ใบที่เราได้ปักชำไปเนี่ย เป็นต้นลิ้นมังกรแบบขอบสีทองหรือขอบสีเหลืองนะคะ นี่ค่ะ แต่ว่าตอนที่เขามีต้นใหม่ออกมานะคะ ต้นใหม่เนี่ย จะเป็นแบบนี้ เพื่อนๆจะเห็นว่าจะไม่มีขอบสีทองหรือขอบสีเหลืองนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็เป็นข้อด้อย นะคะ ข้อด้อยของการปักชำใบนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราเอามาเทียบให้ดู นี่ค่ะ ในการปักชำใบเนี่ย ถ้าเราใช้ใบขอบสีทองนี่นะคะ เวลาเราได้ต้นใหม่เนี่ย ต้นใหม่จะเป็นแบบนั้นค่ะ ก็จะไม่เป็นแบบนี้นะคะ ขอบสีทองจะหายไป อันนี้ก็เป็นข้อด้อยนะคะ แต่ถ้าเราต้องการขอบสีทองเนี่ย เพื่อนๆก็ใช้แบบนี้ค่ะ โดยการแยกหน่อนะคะ อันนี้เราแยกหน่อมาเนี่ย เขาก็เหมือนเดิมเหมือนต้นแม่นะคะ ทีนี้เรามาดูการขยายพันธุ์แบบที่สามเนี่ยนะคะ นี่ค่ะ อันนี้เราก็เอาหน่อที่ไม่มีรากนะคะ เอามาชำในน้ำ หลังจากนั้นเขาก็มีรากออกมานะคะ ก็คล้ายๆกับเป็นการล่อให้รากออกมาเนาะ พอรากออกมาแล้วเนี่ยเราก็จะไปปลูกลงในดินก็ได้ค่ะ หรือว่าเพื่อนๆจะแช่ในน้ำไปก็ได้นะคะ แต่มันก็มีข้อเสียเหมือนกันเนาะ ว่าถ้าเราแช่ในน้ำเนี่ยใบมันก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคะ สีมันก็จะด้านๆ แล้วก็ไม่มีหน่อใหม่ออกมาเหมือนกระถางที่เราได้แยกหน่อนะคะ อันนี้ก็เป็นข้อเสียนะคะ แต่ว่าก็มีข้อดีอีกอย่างหนึ่งนะคะ ในการเอาหน่อมาแช่น้ำเนี่ย ใบเนี่ยเขาก็ไม่เปลี่ยนใบก็เหมือนเดิมนะคะ เวลาเรามีต้นใหม่หรือมีหน่อใหม่ออกมาเนี่ยเขาก็จะมีใบแบบนี้ค่ะ เป็นขอบสีทอง เนื่องจากต้นลิ้นมังกรของเราเขาอยู่ในกระถาง แล้วก็แช่ในน้ำมาได้หนึ่งปีกับสองเดือนแล้วเนาะ อย่างกระถางสีดำนี่นะคะ อันนี้ก็แออัด ก็ก็มีต้นเยอะเลยนะคะ หน่อใหม่ก็ออกมาเยอะเลยนะคะ กระถางก็อาจจะเล็กเกินไป เราก็จะย้ายกระถางมาแล้วก็เปลี่ยนดินด้วยค่ะ อย่างกระถางนี้เนี่ยนี่ก็จะเปลี่ยนดินนะคะ ก็อาจจะตัดแต่งต้นนิดหน่อย เพราะมีต้นนี้เนาะที่เขาสูงเกินไปแล้วก็โยกเยกแล้วค่ะ ไม่ค่อยอยู่แล้วเนาะ แล้วก็ส่วนที่ต้นอยู่ในน้ำเนี่ย แล้วก็จะย้ายมาปลูกในกระถางค่ะ เผื่อเขาจะมีหน่อใหม่ออกมาค่ะ ในการปลูกต้นลิ้นมังกรนะนะคะ ดินนี้ก็มีความสำคัญมากเลยเนาะ ดินที่ใช้นะคะ ก็ขอให้มีการระบายน้ำระบายอากาศได้ดี แล้วก็มีอินทรีย์วัตถุสูง ดินที่เราใช้นี่นะคะเพื่อนๆก็เป็นดินสูตร ดี ไอ วาย นะคะ แล้วก็เท่าที่หาได้นะคะ นี่ค่ะ เรามาดูส่วนแรกเลยเนาะ อันนี้ก็เป็นหน้าดินจากสวน ก็เป็นดินร่วนปนทรายค่ะ ถัดมาก็เป็นอิฐเก่าเนาะเรามาบดละเอียดเนี่ยค่ะก็ช่วยเพิ่มในการระบายน้ำ มาส่วนนี้นะคะอันนี้ก็เป็นดินสำเร็จที่เราซื้อมา เพื่อช่วยเพิ่มอินทรีย์วัตถุในดินค่ะ อีกส่วนหนึ่งนะคะอันนี้ก็เป็นปุ๋ยค่ะเป็นปุ๋ยขี้ไก่อัดเม็ดค่ะเพื่อนๆนะคะนี่ค่ะสูตรดินก็เป็นสูตรที่ง่ายๆนะคะ นอกจากดินแล้วเนาะเราก็มี อีกส่วนหนึ่งนะคะอันนี้เป็นก้อนหิน เราจะใช้รองก้นกระถางนะคะเพื่อช่วยในการระบายน้ำนะคะเพราะว่าต้นลิ้นมังกรเนี่ยเขาไม่ชอบ เอารากเนี่ยแช่น้ำนะคะ ลิ้นมังกรเนี่ยเขาสามารถอยู่ได้ถ้าแห้งนะคะขาดน้ำนะคะแต่ว่าจะตายง่ายๆถ้าเราเอาต้นเขาแช่น้ำค่ะ ก้อนหินส่วนนี้เนี่ยก็ช่วยประดับค่ะเราจะใส่ข้างบนกระถางค่ะ เริ่มแรกเราก็ผสมดินให้เข้ากันค่ะ ตอนนี้เราก็ผสมดินเรียบร้อยแล้วค่ะนะคะแล้วก็จะเริ่มจากกระถางสีดำนี้นะคะ เปลี่ยนทั้งดินแล้วก็เปลี่ยนทั้งกระถางนะคะกระถางที่เราใช้เนี่ยก็เป็นกระถางใบนี้ค่ะ ซึ่งจะใหญ่กว่าเดิมแล้วก็ลึกกว่าเดิมนิดหน่อยนะคะ แล้วก็ค่อยๆออกมาค่ะเพื่อนๆเพราะว่าเขาอยู่นานแล้วเนาะหนึ่งปีกับสองเดือนเนี่ยตอนนี้เนี่ย หลายต้นเลยนะคะเขาก็ค่อนข้างแน่นหน่อย ค่อยๆเอาดินออกมาค่ะ นี่ค่ะถ้าเพื่อนๆดูนะคะอันนี้เป็นหน่อใหม่ที่ออกมานะคะ หน่อใหม่อันนี้ก็เป็นหน่อใหม่เหมือนกันนี่หน่อใหม่ออกมา เยอะเลยนะคะนี่ค่ะ แล้วก็เอาดินเก่าออกนิดหน่อย ก็ไม่จำเป็นเอาออกทั้งหมดนะคะ แล้วก็ออกประมาณสัก ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เท่านี้ก็ได้ค่ะ รากเขาก็สมบูรณ์ดีนะคะ แล้วก็เปลี่ยนดินปีละครั้งก็ได้ค่ะ เขาก็จะได้ดินใหม่ๆ แล้วก็ ใส่ปุ๋ยใหม่ด้วย เขาก็จะได้เจริญเติบโตดีเนาะ อันนี้ดินเก่าแล้วก็แยกต่างหากนะคะ เพื่อนๆจะเห็นเราใส่ถุงพลาสติกสีดำเอาไว้ส่วนนี้ อันนี้เป็นดินเก่าค่ะ นี่ค่ะ อันนี้เราก็จะใช้กระถางนี้เนาะปลูกนะคะ ถ้าเพื่อนๆดูกระถางเขาก็จะแตกต่างกัน นี่ค่ะ อันนี้กระถางเก่า อันนี้กระถางใหม่นะคะ อันนี้สำคัญเลยนะคะ เพื่อช่วยในการระบายน้ำเนาะ แล้วก็จะเอาก้อนหินใส่ด้านล่างของกระถาง ใส่ประมาณนี้ก็ได้ค่ะ รากจะได้ไม่แช่น้ำนะคะ ป้องกันรากเน่าเนาะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วเราก็เอาดินใหม่นะคะ ใส่ลงไปค่ะ ลองเอาต้นเข้ามาวางในกระถางดูเนาะว่าระดับดินได้หรือยัง อันนี้ก็ได้แล้วนะคะ พอได้แบบนี้แล้วเนาะเราก็ เอาดินใส่ตรงด้านข้าง เราก็เอามือกดดินรอบๆเบาๆนะคะ ก็อย่ากดให้แน่นจนเกินไปค่ะ ระดับดินนี่ก็สำคัญนะคะ ตอนที่เราปลูกย้ายมาปลูกเนาะ เราย้ายมาปลูกในกระถางใหม่เนี่ย ระดับดินก็ควรเป็นระดับเดิมค่ะ ก็อย่าให้สูงหรือต่ำจนเกินไปนะคะ อันนี้ก็เป็นระดับเดิมแล้วเนาะ อันนี้ก็ใช้ได้แล้วค่ะ นี่ค่ะ ที่ขาดไม่ได้นะคะเพื่อนๆเราก็รดน้ำให้ชุ่มเลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็ปล่อยให้น้ำเขาออกมานะคะ น้ำส่วนเกินนะนะคะ แล้วก็ทิ้งไว้แบบนี้ไปก่อนเนาะ เพื่อความสวยงามนะคะ เพื่อนๆจะใช้ก้อนหินนะคะ ใส่ข้างบนเพื่อประดับก็ได้ค่ะ เสร็จแล้วก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ สำหรับกระถางที่สองค่ะเพื่อนๆแล้วก็จะเปลี่ยนดินนะคะ แล้วก็จะตัดต้นที่เริ่มโยกออก ต้นนี้เนี่ยเป็นต้นดั้งเดิมที่เราซื้อมาแต่แรกนะคะเขาแก่มากแล้วแล้วก็เริ่มสูงขึ้นเรื่อยๆนะคะ ตอนนี้นะเขาก็ไม่ตั้งตรงแล้วค่ะ เราจะตัด ส่วนนี้ออกนะคะเพื่อนๆตัดออกนะคะแล้วก็จะเหลือด้านล่างไว้กับในดินนะคะส่วนนี้เราจะตัดออกเอาไปแช่น้ำให้ออกรากนะคะรอให้ออกรากแล้วค่อยเอาไปปลูกในดินในภายหลังนะคะ แล้วก็ใช้มีดค่อยๆตัดออกมาค่ะ นี่ค่ะที่เราตัดออกมาแล้วนะคะ จริงๆแล้วก็มีรากออกมาแล้วนะคะนี่ค่ะก็มีรากออกมา เราจะเอาไปปลูกเลยก็ได้รากเขาก็จะออกนะคะ แต่ถ้าว่าถ้าจะให้ชัวร์ๆนะคะ แล้วก็ทำความสะอาด ดึงใบที่เป็นสีน้ำตาลออก เห็นไหมคะมีรากออกมาเยอะเลยค่ะ นะคะ จะดึงใบข้างล่างส่วนนี้ออกก็ได้ นี่ค่ะ แล้วก็จะมองเห็นรากเยอะเลยนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะคะ มีรากออกมาแล้วนะคะ อันนี้เราก็จะเอาไปแช่น้ำให้ออกรากก่อนนะคะถ้าออกรากเยอะๆแล้วเราค่อยเอาไปปลูกลงในดินในที่หลังค่ะ ตอนนี้เราก็เอาแช่ในน้ำนี้ไปก่อนค่ะเดี๋ยวค่อยเอาไปแช่ในโหลแก้วนะคะ แล้วก็ค่อยๆเอาต้นลิ้นมังกรออกมาจากกระถางค่ะ ก็เหมือนกระถางแรกนะคะแล้วก็เอาดินออก ประมาณสักครึ่งหนึ่งนะคะ เท่านี้ก็พอค่ะ เพื่อนๆจะเห็นว่าตอนนี้เนี่ยเขาก็มี หน่อใหม่ออกมานะคะ มีหน่อใหม่ออกมาเนาะมีหนึ่ง สอง สามหน่อนะคะ นี่ค่ะ ปีหน้าเขาก็จะโตเป็นต้นใหญ่เหมือนกันนะคะ ก็จะได้เป็นพุ่มสวยๆนะคะ ก่อนที่เราจะย้ายต้นลิ้นมังกรมาใส่ในกระถางใหม่เนาะเราก็เอาก้อนหินรองก้นกระถางค่ะ เพื่อช่วยในการระบายน้ำเนาะแล้วก็ใส่ดินลงไปค่ะ ระดับดินก็ระดับเดิมนะคะ เนื่องจากว่าตอนนี้เขามีหน่อใหม่ออกมาเนี่ยเราก็ขยับเอามาตรงกลางหน่อย หน่อใหม่ก็จะได้มีพื้นที่ในการเจริญเติบโตค่ะ เสร็จแล้วเราก็เอาดินใส่ลงไปค่ะ ใช้มือกดดินรอบๆเบาๆค่ะ ไม่ต้องแน่นมากนะคะ ที่สำคัญค่ะก็อย่าลืมรดน้ำค่ะ เพื่อความสวยงามกับเพื่อนๆแล้วก็เอาก้อนหินประดับใส่ข้างบนก็ได้ค่ะ เท่านี้ก็เสร็จแล้วค่ะ สำหรับต้นลิ้นมังกรกระถางเล็กๆนี้นะคะ แล้วก็ลิ้นมังกรที่เราได้ปักชำหน่อ รอให้ออกรากนะคะ ตอนนี้รากเขาออกมาแล้วเนาะ เราก็จะย้ายมาปลูกในกระถางค่ะ เราก็จะเอาทั้งสองต้นนี้ค่ะ แบบนี้แล้วก็แบบนี้ มาใส่ในกระถางนี้ค่ะ อันนี้เราก็ทำเหมือนเดิมค่ะเพื่อนๆใส่ก้อนหินนะคะ ด้านล่างของกระถางเพื่อช่วยในการระบายน้ำค่ะ แล้วก็เอาต้นมังกรออกมาจากกระถางค่ะ สำหรับต้นลิ้นมังกรที่เราตัดออกมาต้นนี้นะคะ แล้วก็จะนำไปแช่น้ำในโหลแก้วนี่ค่ะ แล้วก็รอให้เขาออกรากมาเหมือนที่เราเคยทำเนาะ พอเขาออกรากแล้วนะคะ แล้วก็จะเอาไปปลูกลงในกระถางค่ะ อันนี้ก็เป็นภาพโดยรวมของต้นลิ้นมังกรทั้งหมดนะคะ ต้นลิ้นมังกรขอบทองพันธุ์นี้เนี่ยเขาชื่อว่า ลอเรนจิค่ะเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆสนใจก็ลองหามาปลูกดูนะคะ เขาก็ดูแลง่าย ที่สำคัญนะคะ เกี่ยวกับการรดน้ำนะคะ ก็ให้รดน้ำเมื่อดินแห้งค่ะ เราดูที่ดินเป็นหลักค่ะ เราไม่สามารถบอกได้ว่ารดหนึ่งหนึ่งครั้งต่อหนึ่งอาทิตย์นะคะ หรือหนึ่งครั้งต่อสองอาทิตย์นะคะ ดูที่ดินเป็นหลัก เพราะว่าต้นไม้นี้เนี่ยถ้าขาดน้ำเนี่ยเขาสามารถรอดได้นะคะ แต่ว่าถ้าน้ำมากเกินไปเนี่ยรากอาจเน่าแล้วก็อาจตายได้ ถ้าเพื่อนๆสนใจก็ลองหามาปลูกดูค่ะ เขามีประโยชน์นะคะ เป็นไม้ฟอกอากาศ ขอบคุณมากๆที่ชมคลิปนะคะ ขอบคุณค่ะ